โดนอยู่ครับโดนอยู่ เอาละว่าเอาละว่าติดอยู่นะ ติดอยู่นะ นี่โดนกลุ่มหลังครับ อ่านี่โดนสามตัวเลยตรงนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาแล้ว KANTIPONGPK สวัสดีครับผม คลิปนี้จะมา รีวิวตัวเก่านะครับ ก็คือเจ้า เซตโชมารูนะครับ อสูรสุนัขผู้ยิ่งใหญ่ในร่างอันตรากันนะครับ จริงๆตัวนี้ผมก่อนหน้านี้ผมทำเป็นร่าง hyper นะครับ เซตโชมารูผู้ใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้น แต่ผมสลับกลับมาใช้ร่างอันตรานะครับ เพื่อที่จะเน้นการปล่อยตัวในการรีวิวนะครับ เดี๋ยวมาส่อง skill กันสักหน่อยว่า มีอะไรน่าสนใจไหม ไปที่ skill หนึ่งกันเลยครับ skill หนึ่งจันเซี่ยวประภพ ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู ห้า วินาที ชะงัก ห้า วิ แล้วก็ติดมาด้วยให้ศัตรูรวมตัวกันอ่าบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า skill นี้เป็นยังไง เดี๋ยว รอไปรีวิวในด่าน สี่ร้อยหก กับ สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ skill สอง skill buff นะครับ ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นอ่าเพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วินาที เพิ่มการต้านทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วินาที ต่อต้านทักษะอัญเชิญจากศัตรู สิบห้า วินาที skill ต่อต้านทักษะอัญเชิญจากศัตรูเนี่ย เอาเข้าจริงๆมันก็ดูจะใช้ไม่ค่อยได้นะครับ จากที่ผมใช้ใช้มานะ <laughs> ดูมันจะแบบ เหมือนจะเป็นนามธรรมนะครับ เอามาใช้จริงไม่ได้นะครับอ่าเหมือนเขียนหลอกๆไว้อย่างนั้นนะฮะ <laughs> อ่าการใส่เกียร์ใส่เกียร์ผมจะใส่เป็นสาย buff นะครับ ผมจะใส่ นี่ไม้กวาดทางช้างเผือกนะครับ ที่มีค่า พลังชีวิตเปอร์เซ็นต์นะ รองเท้าปีกเมฆครับลดแร่บวกวิ่งไวแล้วก็มีค่าต้าน skill นะ แล้วก็ทรงคลาสสิกครับ กระเป๋าออก skill นะครับ หรือกระเป๋าปีกแห่งความมืดนะ อ่าค่าประมาณนี้ครับ เพราะว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันช้ามาก แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่น่าจะช้าด้วยนะครับ อ่ามาส่อง stat กัน นี่ ความเร็วการโจมตีนี่คือแปดสิบอะครับ น่าจะแค่เกาๆนะครับ ไม่ถึงกับ <laughs> น่าจะไม่ถึงกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นการอ่าถ้า ถ้าโจมตีเขาคือการฟาดแส้นะครับอ่าฟาดแส้อย่างนี้น่าจะแค่สะกิดผิวนะครับ น่าจะแค่เกาๆผิวนะ ไม่ถึงกับเอาจริงนะครับ <laughs> ความเร็วการเคลื่อนที่อ่าอ่าเดิมเนี่ยเก้าสิบสี่ไอ้เก้าสิบสองนะครับ บวกจากค่าเกียร์รองเท้านะครับสี่สิบแปดอ่าก็จะได้เท่าไหร่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบครับ ระยะโจมตีนี่ถือว่าสุ่มเสี่ยงครับโดนแน่นอน สองร้อยสี่สิบ อ่ายืนจุดสองร้อยสี่สิบบอกเลยเจอดาวินชีนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปดู stat อันล่างนะครับ นี่อัตราการใช้ skill เดิมสามสิบนะครับบวกเพิ่มจากเกียร์ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตราหลบ skill เดิมศูนย์นะครับบวกเพิ่มจากเกียร์ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำของทักษะเดิม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังถือว่า สูงนะครับแต่ ในยุคนี้เนี่ยในคศนี้เนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับจะแม่นไหม แล้วก็ค่าต้าน skill เดิมศูนย์นะครับ บวกเพิ่มจากเกียร์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการ ใช้แร่ก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ลบจากค่าเกียร์ มา หกร้อยแปดสิบ ครับก็เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนระยะเวลา cooldown Ranger เก้า วิครับถือว่าปกติในร่าง ultra เนาะจริงๆผมว่าจะรีวิวตัวเก่าตัวอื่นก่อนนะครับแต่พอดีว่า ผมเนี่ยไปรีวิวเจ้า คังโงเมะมาแล้วเนาะก่อนหน้านั้นครับ ผมก็เลยอ่ะไหนๆก็ collabo เดียวกันเนาะก็เลยจัดเซตโชมารูมาต่อเลยครับซึ่ง collabo รอบอินุยาชานะครับผมเปิดได้แค่สองตัวนี้นะ คังโงเมะกับ เซตโชมารูนะครับ โดย รอบ พวก collabo เก่าๆนะครับจะมีตัวจุตินะครับเวลาจะทำเป็น hyper นะซึ่งตัวจุติของรอบ collabo นี้ก็คือนาราคุครับ นี่ครับตัวจุตินะครับนาราคุ ก็คือเวลาจะสลับเป็นร่าง hyper นะครับของ collabo นี้เนี่ย ต้องใช้ตัวนาราคุในการช่วยสลับนะครับ ในรอบอินุยาชะก็จะมีตัวอะไรบ้างอ่านี่ครับ ก็จะมีนี่คิเคียวคางโงเมะ อินุยาชะแล้วก็เซตโชมารุนะครับ โอเค รอบนี้ก็จะมี ห้าตัวนะครับ รวมตัวจุติไปด้วยเนาะนาราคุ เดี๋ยวไปลอง skill กันที่ด่านสี่ศูนย์หกกับด่านสี่หนึ่งเจ็ดกันเลยครับไป ด่านสี่ศูนย์หก อ่าผมจัดตัวไว้แล้วนะครับ อ่าผมจะให้ดุริยางค์เนี่ยยืนค้ำสักนิดนึงแล้วก็ช่วย buff ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ เซตโชมารูเนี่ยออกมาจะได้ไม่ตายนะครับ <laughs> เพราะว่าค่า stat มันเนี่ยจะจะเปรี้ยเปรี้ยสักนิดหนึ่งนะครับอ่าขาไม่ค่อยแข็งนะยืนไม่ค่อย แข็งแรงสักนิดนึง ก็เลยต้องหาตัวมายืนค้ำให้นะครับก็คือจะใช้เซตโชมารูคู่กับมูลดุริยางค์นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวไป test กันนะครับ เอามูลดุริยางค์ออกมาก่อน โอเคตามด้วยเซตโชมารู นี่ buff ครับ อันนี้ skill สองนะ ฮึบนี่ skill แรกเอาแม่นมากเลยครับไม่โดนสักตัว <laughs> อ่า แต่ถือว่า skill buff ในติดนางนี่ครับทำให้ศัตรูรวมตัวกันนี่เห็นไหมเห็นไหม อ่าเดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าถือว่าจะมี อัตราความแม่นยำก็ ยังพอใช้ได้นะครับ อ่าแล้วก็ skill เนี่ยถือว่าไกลอยู่นะครับจะข้ามอาจะข้ามไปกลุ่มหลังนะ ถือว่าคอสอนี้ยังพอใช้ได้ครับนี่ ติดชะงักด้วยแล้วก็ทำให้ศัตรูรวมตัวกัน แต่อยากจะบอกว่า เอ่อ มันเป็นตัวที่ออก skill ดูจะช้ามากเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม <laughs> วันนี้ทั้งวันก็ไม่ถึงป้อมครับบอกเลย <laughs> จะให้มูลหรือยางบูอยู่ตัวเดียวก็ไม่ได้นะอ่าแต่ระยะ skill เนี่ย เราจะเห็นว่าจะโจมตีข้ามไปที่กลุ่มหลังนะครับอ่านี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่ติดชะงักด้วยนะอ่านี่ โอ้ล้มแล้วโอ้ยกว่าจะล้ม <laughs> อ่า buff ครับ buff ผมเคยมีความคิดว่าอยากปั้นแม็กนะครับแต่ว่ามันดูเปราะบางแล้วก็ผมไม่มีเกียร์นะครับ ผมก็เลยอ่าล้มเลิกความคิดนี้ไปอ่า โอเคคร่าวๆนะครับอ่าด่านนี้ด่านสี่ศูนย์หก เราจะรู้แล้วว่า อ่าเจ้า skill สองเนี่ย เอ้ย skill หนึ่งเนี่ยจะทำให้ศัตรูรวมตัวกันติดชะงักเนี่ยนี่เห็นไหมครับเนี่ยชะงักเนี่ยชะงักเนี่ย หมุนติ้วติ้วติ้วเลย งงสิท่า <laughs> อ่ะโอเค เอาประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ด่านสี่หนึ่งเจ็ดเนาะผมตัดจบเลยดีกว่ามันนานมากครับ มากันที่ด่านสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ เดี๋ยวจะไปลองด่านใกล้กันบ้างเนาะหลังจากที่ไปลองด่านไกลกันมาแล้วนะครับด่านสี่ศูนย์หกอ่า เดี๋ยวไปลองด่านด่านใกล้อ่าที่ด่านสี่หนึ่งเจ็ดนะครับว่าเป็นยังไง ไปครับ ดูยางไปเช็คระยะแล้วก็ค้ำหน้าให้นิดนึงอ่าออกมานี่บัฟหน้าป้อมก่อนนะครับ ไปค้ำอีกตัวหนึ่งมูลดุยาง skill อ่า ขึ้นพลาดนะครับแต่ก็ยังติดนะติดกลุ่มหลังนะครับ โอ้โหดูยางโดนชะงัก <laughs> เดี๋ยวรอดู skill ชะงักอีกสักนิดนึงอ่านี่เห็นไหมครับนี่รวมตัวกันแล้วนี่โอ้โหวิ่งเป็นหมู่เลยโอ้โห ได้อยู่นะได้อยู่นะ อ่าจัดจ้านนะครับ ถือว่าออกแนวจะไปทางป่วนนะครับข้ามไปกลุ่มหลังอ่าติดชะงักด้วย อ่าเอาใครส่งเจสสิก้ามาผมลืมดู ไม่เอาไม่ต้องการ <laughs> นี่ชะงักอีกแล้วครับเห็นไหมโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะครับตัวนี้อ่าแล้วเป็นธาตุไฟนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเอาไปใช้แล้วเจอทนายเนี่ยมัน มันจะชนะทางธาตุหรือเปล่านะอันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่เคยลอง <laughs> อ่านี่ชะงักนะครับอ่าถือว่าโดนกลุ่มหลังนะ ระยะ skill น่าจะห้าร้อยจุดมีมีอยู่นะครับห้าร้อยจุดเนี่ยโดยประมาณนะ สี่ถึงห้าร้อย จุดนะโดยประมาณนะครับ จากระยะสายตาที่เรากะไว้นะอ่า เดี๋ยวขอดูอีกสักครั้งหนึ่ง อ่า นี่ ชะงักอยู่นะครับนี่ อ่านี่นี่นี่อีกดอกหนึ่งอ่าโอเคครับประมาณนี้ ขออนุญาตตัดจบนะครับไม่งั้นก็ยันเช้าอะครับ <laughs> ผมไม่ได้ใส่ damage นะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวไป test กันที่ PVP นะครับ ไป PVP เดี๋ยวเราจะ test กันสักเอ่อสามรอบนะครับ เพื่อดู skill แล้วก็ ดูอัตราความแม่นยำอ่าว่ามันจะติดดีไหมมันจะแม่นหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูว่าความเปราะเนี่ย มันจะมีประมาณไหนนะแต่ หลักๆแล้วอ่าส่วนตัวเนี่ยทีมหลักผมเนี่ย พวกตัว buff มันจะมีค่อนข้างเยอะครับซึ่งถือว่าเซตโชมารูน่าจะยืนสบายอ่ะน่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะขึ้นไปน่าจะยืนได้อยู่ครับ โอเค เดี๋ยว ไปดูกันเลยครับรอบแรก เดี๋ยวมาเจอทีมนี้นะครับอ่ารอบแรกที่เราจะตีกันนะ อ่าแม็กทุกตัวครับก็หวั่นใจนิดนึงแต่ว่าเซตโชมารูเนี่ยเป็นธาตุไฟ น่าจะพอช่วยทีมได้อยู่ครับ อ่ะโอเค ไปลุยกันครับ ขออนุญาตสับเปลี่ยนตัวสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเอาแทนตัวเคนอีเกิลนะครับอ่า ดูซิว่าจะพอไหวไหมโอเคไปทดสอบกันครับรอบแรก มาดูกันซิว่าศักยภาพมันพอน่าใช้อยู่ไหมครับตอนนี้กด auto เลยนะ น่าจะพอไหว อ่าช่วยสังเกตกันด้วยนะครับ <laughs> อ่าตอนนี้ skill อยู่หรือเปล่าอ่ายังยืนอยู่นะครับยังยืนอยู่ อ่าลงน้ำแข็งอือหือ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่า skill เรียวเนี่ยไอ้ทำให้ไร้ธาตุเนี่ยมันจะติดดีอยู่นะครับ อ่าโอ้นี่นี่นี่เห็นไหมครับนี่ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่เอาอมตะก่อน เซตโชมารูนี่นี่นี่โดนกันเป็นแถบครับนี่เห็นไหมโอ้นี่นี่วิ่งวิ่งวิ่งนี่วิ่งครับ อ่า ได้อยู่ได้อยู่ครับ โอ้ เอาเรื่องนะเอาเรื่อง <laughs> ส่วนหนึ่งเพราะทีมรอบข้างมันดีนะครับมันก็เลยยืนนานแล้วก็มีเวลาให้ในการชาร์จ เอ่อ cooldown ออก skill นะครับนี่ โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โหยืนหน้าป้อมเลยทีเด้ย <laughs> ฉลุยครับรอบแรก อ่ารอบแรกถือว่าผ่านครับผ่านเกณฑ์เดี๋ยวไปอีกสองรอบนะ ไปครับ ขอมาเจอทีมนี้นะครับรอบที่สอง น่าจะเอาอยู่นะครับ เขามีไม้สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เขามีไฟสองตัวหนึ่ง สองเอาตัวนี้ไร้ธาตุอ้าว อ่ะพอได้มั้ง <laughs> มีน้ำหนึ่งตัวอ่ะกันพายุโอ้โหกันพายุหนึ่ง สองนะครับ อ่ะไป เราไม่หวั่นแม้วันมามาก ลุยครับ ไปเลยทีมเดิมเขาไม่มีตัวบินนะครับลุยรอบสอง ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าอ่าขออนุญาตกด auto คูณสองเลยครับ ไหนดูซิ skill ช่วยผมดูหน่อยนะครับมันออกเปล่าเออเมื่อกี้ออก skill แต่ว่าไม่โดนนะครับข้ามไปไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อ่าลงน้ำแข็งเลย step นี้ โอ้ skill ออกนะครับแต่เหมือนไม่ติดรวมตัวกันนะ ไหนว่าไหนว่า นี่ติดนะครับนี่โดนเป็นหมู่เลยอ่านี่โดนอยู่ครับโดนอยู่ เอาละว่าเอาละว่าติดอยู่นะติดอยู่นะนี่โดนกลุ่มหลังครับ อ่านี่โดนสามตัวเลยตรงนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาแล้ว ฮู้ ได้เรื่องอยู่นะครับ อ่านี่นี่โอ้โห ออกมายังไม่ได้ทำอะไรเลยหน้ามืดยืนงงเลยครับ <laughs> เอ้ยโอ้โหนี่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  อุ้ยติดดีครับติดดี อ่ามีอลิสติกิคอยรี skill ให้ด้วยนะครับ โหเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับนะครับเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับเนี่ยโอ้โหสู้เขาไอทิศเหนียว โอ้โห นี่นี่นี่ จังหวะเราดันหน้าป้อมนะครับแล้วเซตโชมารูเนี่ยใส่ skill ไปนะครับคือ เอ่อฝั่งศัตรูเนี่ยไม่ได้ออกมาเลยครับยืนชะงักอ่าเรียบร้อยฉลุยครับ <laughs> รอบที่สามปิดท้ายครับไป ขอเจอทีมนี้นะครับ อ่าค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์ที่พอชนะได้นะครับ ทีมเขามีมิลิโอดัส ริว ชิโนบุ เป็นธาตุไม้นะครับสามตัวซึ่งผมใส่ตัวชนะทางธาตุไปสี่ตัวนะครับน่าจะมีผลพอสมควร แล้วก็มีตัวชนไฟหนึ่งตัวคิริว ส่วนเขาจะใช้ตัวตัดแร่สี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ามีก๊อปปี้หนึ่ง อ่า ลุยได้ครับ ไหวไหวไปครับ ผมมีธาตุไฟสี่ตัวนะครับชนะทางธาตุอยู่ น่าจะเอาอยู่ครับน่าจะเอาอยู่ ลุย ปิดสวยๆหน่อยปิดสวยๆหน่อยรอบสุดท้ายอ่าทำงานหน่อยเซตโชมารุโอ้โหลงน้ำแข็งแต่หัววันเลยร้อนหรือไงครับเนี่ยร้อนหรือไง อ่าช่วยผมดู skill นะโอ้โห ดาวินชีช่วงนี้เกรียนจริงๆครับ โอ้โหนี่นี่โอ้โหนี่ stun อือเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะอ่าโยมิก็โยมิครับไม่สนใจจังหวะนี้อ่าเหมือนจะโดนดัน <laughs> ไม่เป็นไรครับแค่การทดสอบแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่อยากชนะครับ <laughs> อ่า skill ออกไหมเซตโชมารุอ๋อพอได้อยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าตอนนี้จับสังเกตได้ว่าการตัดแร่นะครับเทรนการตัดแร่เนี่ยเริ่มมาติดดีแล้วนะครับใครที่มีตัวตัดแร่นี่แล้วก็มีเกียร์ดีๆแนะนำนะครับใส่พกทีมบุกไปสักสามตัวนะครับเห็นผลอยู่นี่ครับอ่านี่มีติดชะงักด้วยนะนี่เซตโชมารุมีติดชะงักด้วยอ่าโอ้ดีครับดีดีดีอ่ารอบที่สามฉลุย <laughs> ครับสามรอบถือว่าฉลุยนะครับวินสามรอบเลยอ่านี่สามคนเดี๋ยวขอไปเช็คตัวเช็คเกียร์ของศัตรูเราทั้งสามคนก่อนนะครับอือหือถือว่าเกียร์ดีมากครับนี่มีเกียร์จากอีเวนต์วิ่งด้วยนะโอ้โหอิจฉาจังเลยอืมนี่เกียร์ดีมากครับอ๋อเขามีไม้หนึ่งสองสองสามสี่ห้าอ่าทีมนี้น่าจะแพ้ทางธาตุผมนะครับเพราะว่าผมใส่ธาตุไฟไปสี่เนาะโอเคครับทีมที่สองทีมนี้โอ้เกียร์ก็ดีครับอือหือแน่นแน่นแน่นธาตุไม้มีหนึ่งสองสามสี่อ่าผมน่าจะอาศัยการชนะทางธาตุนะครับบวกกับคอมโบตัดแร่นะครับเลยสามารถชิงความได้เปรียบแล้วก็เก็บชัยชนะมาได้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูทีมสุดท้าย แอล สามสิบสอง นี่ทีมนี้เขาก็มีตัดแร่นะครับนี่หนึ่งสองสามสี่อ่าแต่จับสังเกตตรงที่ว่าธาตุไม้มีสามตัวนะครับนี่หนึ่งสองสามอ่าแล้วผมเนี่ยใส่ตัวชนะทางธาตุไปสี่ตัวนะครับก็เลยชิงความได้เปรียบตรงนี้อ่าบวกกับคอมโบตัดแร่นะครับโอ้ได้เรื่องนะแล้วก็มีชนะของตัวอะไรอ่ะเสร็จโชมารูช่วยด้วยนะครับอ่านิดนึง <laughs> Test บนสนาม พี วี พี โอเคประมาณนี้เนาะ เซตโชมารุ หลังจากที่ไปทดสอบเอ่อใน stage หลัก แล้วก็ พี วี พี นะครับ ผมให้อัตราความน่าใช้นะครับ ตัวนี้นะสำหรับทีมที่ตัว buff ไม่ค่อยมีนะครับ ผมความแน่อ่าผมจะให้ ความน่าใช้เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทีมที่มีตัว buff ดีๆ แล้วจะเอาตัวเซตโชมารูเนี่ยไปเสริมนะครับอ่าอัตราความน่าใช้เนี่ยผมตีให้ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกด้วยถ้ามีเกียร์ดีๆนะครับอ่าอันนี้ผมแนะนำนะ ถ้ามีเกียร์ดีๆเนี่ย ยัดไปเลยครับ เพราะว่ามันป่วนกลุ่มหลังอยู่นะครับ พวกธาตุไม้เนี่ยก็ ถ้าโดนดีๆเนี่ยก็ ยืนชะงักอยู่นะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ ผมค่อนข้างที่จะ test กับธาตุไม้นะครับสามทีมเมื่อกี้ใน พี วี พี นะ ก็ถือว่าติดกันหลายดอกอยู่ครับ <laughs> อาจจะมีวืดบ้างแต่ก็หลักๆก็ติดอยู่ครับ ถือว่าความแม่นยำ skill เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าก็พอได้อยู่นะครับ ต้องบอกว่าพอได้อ่า จะออกไปแนวทางป่วนนะครับ ช่วยทีมชะงักนะอ่า ส่วน การทำ max สองร้อยสี่สิบ อ่าผมแนะนำไหม ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ตัวมันเก่านะ แต่ ไม่ต้อง max ก็ได้ครับ คือเราสามารถใช้เกียร์ในการประยุกต์ทำให้ เจ้าเซตโชมารูเนี่ยยืนทนยืนนานได้ก็คือตรงที่ อัตราหลบ skill กับ ค่าต้าน skill เนี่ยใส่ให้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเสริมตรงนี้มันจะยืนได้นานขึ้นบวกกับตัว buff อมตะ ในทีมเราเนี่ย เจ๋งหรือเปล่าถ้าเจ๋งจริงเนี่ยเซตโชมารูเนี่ยยืนนานนะครับ สังเกตจากเมื่อกี้นะ อ่าเมื่อกี้เนี่ยเซตโชมารูก็ถือว่ายืนนานยืนทนอยู่นะครับ <laughs> เอาเรื่องนะ <laughs> อ่าก็ ประมาณนี้แล้วกันครับ เซตโชมารู ร่างอันตรานะครับจากโคลโบรอบอินุยาชะนะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง KANTIPONGPK ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ <laughs> ขอลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับ